ครับสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับ วันนี้เราจะมาดู quad โมนะครับจากสำนักช่างเอ็กนะครับ
อืม
อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่อโมนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดู power ก่อน มาดู power ก่อนนะครับ เนี่ย power power ข้างหนึ่งข้างหนึ่งผมจะขับเบสนะครับ ข้างหนึ่งจะขับกลางแหลมนะครับ นี่คือเปิดสุดหมดแล้วนะครับ เปิดสุดหมดแล้วนะครับ จะเห็นความต่างแน่ๆครับ ไอจะเห็นรู้สึกถึงความต่างครับ มาดูมาดูหน้า volume ครับ หน้า volume เอาขึ้นเท่ากันหมดเลยนะครับ นี่ตัดที่แปดสิบเหมือนกันนะครับ ตัดที่แปดสิบเหมือนกันนะครับ อ่ะเรามาฟังเพลงกันนะครับ กดเพลงเลยเนาะปั๊บอ่ะเรามาฟังเสียงกลางก่อน อันนี้ฝั่งที่ยังไม่ได้โมนะครับ
This is the original D J Bugor of Lucena.
อันนี้คือเสียงกลางจุดที่ยังไม่ได้โมนะครับ อันนี้เบสข้างที่ยังไม่ได้โมนะครับ สังเกตได้ว่าไม่มีเสียงเบสออกเลยนะครับ ต้องต้องได้มาเร่งไอ้ gain พวกนี้เพิ่มนะครับ ซึ่งปกติ gain พวกนี้เนี่ยมันมันจะเป็นเสียงมาจาก mix อยู่แล้ว เราเราจะ boost มาจาก mix อยู่แล้ว อันนี้ผมเปิดจากเครื่องเครื่องเล่นเฉยๆไม่มีอะไรนะครับนี่ผมเปิด ผมเปิดเสียงในในตัวเล่นแค่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดมันเร่งได้ถึงห้าสิบกว่าเลยนะครับ ผมก็เลยเปิดเครื่องกลางๆให้ดูนะครับ นี่คือเบสผมเร่งสุดแล้วนะครับ ไอตัว gain ผมเอาไว้ศูนย์ ดี บี นะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะผมจะ stop ไว้นะครับนะครับ แล้วเรามาเอาเอ่อแล้วเรามาเอา volume มาเอามามาเอา volume ไอตัว power ตัวนี้นะครับ เอา volume ลงก่อน เราจะสลับไปฝั่งที่โมแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นความต่างแน่นอนนะครับ ในส่วนนี้ อันนี้คือสัญญาณมาแล้วเนาะ
อืมเอา
อันนี้เบส
กะกลางมาใส่กลางกลางอะไร
อ่ากลาง กลางเข้ากลางนะครับ นี่ครับ กลางเข้ากลาง เบียดเข้าเบียดนะครับ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมไปเอา volume ที่หน้าเครื่องขึ้นก่อนนะครับ นะครับ อ่ะ
กลางบ่ต้องเร่งแรงก็ได้ครับ
ทีนี้ ฟังที่โมแล้วคำเตือนว่าไม่ต้องหมุนขึ้นแรงก็ได้นะครับ ผมจะหมุนขึ้นนิดเดียวนะครับ แล้วมันจะเสียงเหมือนกับตัวนี้ที่เร่งเกือบสุดเลยนะครับ
เอาเล่นไปแต่ยู เอส บี
อ้าวลืมกดเล่น นะครับ ตัวตัวเล่นเสียงนะครับ ดูความต่างครับ ผมยังไม่ได้เปิดขึ้นเลยนะครับ เสียง sub มาแล้วนะครับ sub มาแล้วขนาดผมยังไม่ได้หมุนขึ้นนะครับ ผมตัดเท่าเดิมความความถี่ที่ศูนย์ ดี บี เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ผมยังไม่ได้หมุนขึ้นเลยนะครับ ดูตามคลิปเลยนะครับ ทีนี้ผมหมุนเสียงกลางขึ้น เนี่ยนิดเดียว เนี่ยผมหมุนขึ้นนิดเดียวเท่ากับฝั่งที่ไม่ได้โมที่ว่าเกือบสุดเลยนะครับ นิดเดียว นะครับ ซึ่งแปลว่าเราจะไม่ได้ boost สัญญาณที่มิกเซอร์มาเยอะ แล้วมันจะไม่มีความถี่ความฮัมที่มันรบกวนกันนะครับ นะครับ อ่ะมาฟัง sub ทีนี้ sub ผมจะเอาขึ้นนิดเดียวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราโมมาแล้วนะครับ
คือนอกร้านได้ดอกแตก
เนี่ย ผมไม่ได้เอาขึ้นเยอะ ผมเอาขึ้นประมาณสองขีดก็พอแล้วนะครับ ตอนนี้คือเราไม่ได้เร่งอะไรมาก นะครับ ในส่วนนี้คือ เดี๋ยวปิดเพลงไว้ก่อน มันจะฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับ ในส่วนนี้คือมันจะช่วยให้นะครับ เครื่องของเราที่ว่าเราไปเร่งที่ quad ที่อะไรเยอะนี่ เราจะไม่ต้องเร่งเยอะนะครับ ไม่ต้องไปเร่งที่ mix เร่งที่อะไรเยอะนะครับ ถ้า quad ดี power ดี ตู้ดี เอาตัวเอาเอากลับมาโมครับ เอากลับมาโมแล้วมันจะเห็นความต่างแน่ๆ ไม่ต้องไปไล่ระบบไม่ต้องไปอะไรมากมายครับ ส่งกลับมาโมในราคา หนึ่งพัน บาทแค่นั้นครับ นะครับสำหรับทีมงานช่างเอ็กรับแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ทีมงานไหนผมก็ไม่ทีมงานอื่นรับเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ อันนี้รับ หนึ่งพัน บาทรวมค่าส่งกลับนะครับ นะครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สี่ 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 แปด ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ quad โมครับ ดูตัวอย่างที่เขาส่งมาครับ มีตัวอย่างให้เห็นครับ